เออ เออ มองขึ้นไปข้างบน เออ เก่ง เนี่ยเก่งไง ฮึบ ฮึบ เออ เก่งมาก ดูขา ขาซ้ายลูก หาที่วางขาซ้าย เออ นั่นแหละ
เก่งมากเลย
จะถึงแล้ว เกาะดีๆ เกาะ
อย่าหลุด อย่าหลุด
เอ้ย อีกนิดเดียวจะถึงแล้วขวัญ ไม่มีกระดิ่งเนาะ
ออกครับ
เอาออกใช่ไหม ปกติมันจะมีเคาะกระดิ่งนะ
ใช่ ระฆังเลยครับ ไม่ใช่กระดิ่ง
เออ เออ ระฆังข้างบนอะ หาเหลี่ยมลูก หาเหลี่ยม
มันหล่น
หาเหลี่ยมขวัญ นั่นน่ะ ตรงหัวเข่าขวัญนะ ขาขวาขึ้นไปเลยตรงหัวเข่าอ่ะ ได้ไหม ดูเอาอันไหน เอาอันไหนดูก่อน
พอแล้ว หมดแฮงแล้วลง